ทุกคนเป็นไงเมื่อวานเอ่อน้องต้นข้าวมาได้ดูไหมโพสต์คลิปได้ตั้งเที่ยงคืนครึ่งได้บ้างกว่าจะสำเร็จนะเน็ตช้ามากทุกคนแล้วก็คลิปที่ลงไปก่อนที่น้องต้นข้าวจะขึ้นเวทีอะนะครับสองคลิปอะกว่าจะโพสต์เสร็จนะโอ้โห ไอเราก็ตั้งกล้องไลฟ์สดทุกคนจ้ะเดี๋ยวจะมาให้ฟังนะว่าทำไมถึงไลฟ์สดไม่ได้ตั้งกล้องไม่ได้คิดว่าจะต้องถ่ายคลิปไงเพราะว่าถ้าถ่ายมันก็ต้องไลฟ์ไม่ได้ถูกไหมมีสองช่องไอช่องนี้ก็ถ่ายไปแต่ยังโพสต์ไม่ได้แต่ช่องที่ไลฟ์สดเนี่ยนะครับเน็ตอืดมาก ดีแท็ก นี่ไม่ได้ว่า ดีแท็ก หรอกนะแต่ฉันเห็นว่าบางทีปัญหาจริงๆค่ะเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบเรากำลังไลฟ์สดทั่วโลกก็ว่าได้เนาะที่สนใจน้องต้นข้าวเนี่ยเขาจะต้องรอชมแน่นอนปรากฏว่าเน็ตหมุนติ้ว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 นี่คือตรงอัฐิพี่ผึ้งนะครับทุกคนของพุ่มพวงดวงจันทร์พี่ผึ้งราชินีลูกทุ่งที่น้องต้นข้าวมาไหว้กับคุณย่าตรงนี้เลย แล้วก็สัมภาษณ์ตรงนี้ นะครับทุกคน หุ่น พี่ผึ้งอยู่ตรงนู้นหุ่นที่สองนะหุ่นที่หนึ่งก็ริมน้ำ เนี่ยทุกคนจ้ะเมื่อวานเสียดายมากทุกคนบอกตรงตั้งใจไลฟ์สดแบบไม่ไม่เครื่องเนี้ยที่กำลังถ่ายอยู่ในไลฟ์สดได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเน็ตทั้งสองวันวันที่สิบสามนะยิ่งหนักอืดเข้าไปอีกเพราะคนเยอะมันแย่งสัญญาณเน็ตอินเทอร์เน็ตกันเนี่ยทุกคนเนี่ย ต้องขออภัยด้วยนะบางทีเดินไปถ่ายไปแล้วก็กล้องเหมือนกับเรามองตาเรามองแต่กล้องมันไม่เหมือนตาคนไงเวลาบันทึกออกมาคนก็เลยบอกว่าอาจจะเอ่อมือ กล้องส่ายหน่อยเดี๋ยวจะพยายามปรับปรุงมีสติมากกว่านี้ทุกคนเวลาเราถ่ายเนี่ยเราก็นึกว่าเราเห็นกับตามันไม่ได้มันไม่ได้แกว่งเหมือนกล้องมือเราถือไปนะฮะทุกคนจ้ะนี่ ขวามือก็จะเป็นที่ที่ตั้งของหุ่นพี่ผึ้งหุ่นที่เก้า เดี๋ยวรองเท้าก่อนทุกคน จำได้ไหมตรงนี้น้องต้นข้าวมาแจกของให้กับ เอฟ ซี วันก่อน เราชอบตรงนี้จังเลยวัดเนี้ยจะแบบ เนี่ย พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบันด้วยว่าการด้วยการปกครองสมัยรเก้านะนี่อันเก่าแล้วทุกคนในบ้านเมืองนี้มีทั้งคนดีและคนไม่ดีไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมดการจะทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขจึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดีหากแต่อยู่ที่ส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ ตรงนี้เราก็เดินไปเวทีทุกคนจ้ะ นะครับไป เอาเป็นว่าเห็นไหมส่งเสริมคนดีเราชอบคำว่าเราต้องส่งเสริมคนดีอย่างเงี้ยค่ะเจอน้องต้นข้าวเห็นน้องโอปอเนี่ยค่ะเป็นคนดีจริงๆโดยเนื้อแท้เนื้อในทุกคนจ๋าไม่ต้องมีใครมาสั่งมาสอนมากนะฮะเขาสำนึกสำคัญที่สุดด้วยทุกคนจ๋าถูกไหมบางคนสอนก็ไปเหอะนะฮะไม่ฟังถูกไหมมันก็มีคน หลากหลายถูกไหมมีพวกสัตว์นรกในร่างมนุษย์เปรตในร่างมนุษย์เดรัจฉานในร่างมนุษย์ไอ้คนที่ชอบทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยถึงแม้เขาจะโกงเขาก็เป็นคนดีอะไรเงี้ยก็จะมีนะชอบคนโกงพวกเนี้ยก็จะส่งเสริมคนโกงก็บาปเขาเรียกว่าเป็นพวกมนุษย์สเปรโตทุกคนจะเปรตในร่างมนุษย์ส่วนพวกที่ชอบคนเนรคุณแผ่นดินอะไรเงี้ยชอบพวกนักการเมืองที่คิดร้ายกับแผ่นดินเซาะก่อนบ่อนทำลายอันนี้ต้องพูดนะบางทีอ่ะอ่าแต่ศิลปินดาราเขาพูดไม่ได้ไงถูกไหมงั้นเราก็ต้องเออลองลองเอามาเขาเรียกว่าแบ่งปันนะเขาบอกว่าพวกเนี้ยจะเป็นมนุษย์เดรัจฉานูทุกคนพวกที่ชอบคนโกงเซาะก่อนบ่อนทำลายไม่สนใจหรอกเห็นแก่ตัวเลือกพวกเดียวกันอะไรเงี้ยเขาไม่สนใจประเทศชาติไม่ห่วงใยอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับแล้วก็มีคนที่เป็นคนดีทั่วๆไปรู้ผิดรู้ชอบเห็นคนดีก็ส่งเสริมเห็นคนไม่ดีก็ไม่สนับสนุนอะไรเงี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นมนุษย์ในร่างของมนุษย์ นึกออกไหมทุกคนเดี๋ยววันหลังมาพูดกันเรื่องนี้ด้วยทุกคนจ๋าเพราะว่าเราอยู่กันไม่ใช่แต่บันเทิงไปวันๆนะฮะทุกคนจ๋าเราก็ต้องอ๋อเรามีไอดอลมีพี่พึ่งมีน้องต้นข้าวเป็นสะพานเชื่อมนะฮะยุคสมัย รักเพลงลูกทุ่งวัฒนธรรมไทยเรามีพวกนี้อยู่ในใจอยู่แล้วถูกมันมีความสุขความภูมิใจแบบแนวเอกลักษณ์ไทยทุกคนจ๋าเราก็ต้องอ๋อเขาเรียกว่าอะไร ห่วงใยสังคมห่วงใยประเทศชาติด้วยถูกปะอ่านี่ครับทุกคน วัดทับกระดานพุ่มพึ่งมาสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเห็นไหม ที่ที่มาแสดงพี่พึ่งพุ่มพวงมา ตอนนั้นก็มีอาภัยศิลปินแห่งชาติไวยพจน์เพชรสุพรรณสมัยอ่อนวงสังทองศรีใสตอนนั้นพุ่มพวงดวงจันทร์อาจจะยังใช้ชื่อน้ำอ้อยนะฮะณบ้านไร่อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ลำพึงณบ้านไร่ณไร่อ้อยอยู่ก็ยังไม่ใช่ยังไม่ได้เป็นพุ่มพวงดวงจันทร์พุ่มพวงดวงจันทร์นี้มาตั้งทีหลังนะฮะ ครูไวยพจน์เป็นคนตั้งให้ทุกคน เนี่ยพระตอนนั้น ที่พระฉันกันเต้ไม่บอกว้ายตายแล้วมีคนด้วยเหรอนี่นี่เห็นไหมบอกแล้วตาเราไม่ได้มองไปทุกจุดแต่เราจะถ่ายอย่างเงี้ย ไปนี่คือเห็นบรรยากาศคุณยังไม่ตื่นนอนไปดูเต่าอีกไหม กระต่ายอยู่ข้างหลังเมื่อกี้หาไม่ได้ลงไปไปดูหรือว่าจะเก็บบรรยากาศรวมๆตรงนั้นจำได้ไหมเมนที่ฌาปนกิจ ร่างของพี่พึ่งนะครับทุกคนจำวันเกิดได้แล้วใช่ไหมพี่พึ่งรู้กันว่าเกิดปีสองพันห้าร้อยสี่ วันที่สี่สิงหาหมาน่ารักเนาะหมาลายเสือพาดกลอนน่ารักว่าไงลูก อันนี้ย้ำอีกย้ำอีกเป็นรถประจำตัวของคุณป้าที่เมื่อวานเราสัมภาษณ์คุยเรื่องพุ่มพวงใน อี พี ก่อนขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะครับโอ้เพิ่มขึ้นมานะฮะตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยทุกคนจ๋าเพราะว่าน้องกระแส ความดีงามของเอ่อน้องต้นข้าวที่มีความศรัทธาความรักเคารพแม่ผึ้งพุ่มพวง นะครับราชินีลูกทุ่งคนที่สองของไทยนะครับทุกคนแล้วก็ตลอดกาลแน่นอนคนยังรักเป็นปริยะศิลปินชื่อเหมือนกับ สุปรียาเลยเพราะปริยะศิลปินเนี่ยมีหนึ่งเดียวของที่นี่ของประเทศนี้ก็คือเอ่อพึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะถ้าเกิดพี่พึ่งอยู่นี่แน่นอนโอ้โหคงจะสร้างความสุขผลงานเพลงเอ่อ อีกหลากหลายเยอะแยะแน่นอนนะฮะแต่ว่างานของพี่พึ่งก็เยอะแยะมากมายจนตอนนี้ก็ร้องกันเรียกว่า มาถึงปัจจุบันกันคนไม่เบื่อเลยทุกคนจากที่บรรยากาศ นะฮะที่เรายืนมองเวที นี่ฮะ เห็นไหม เห็นไหม ทีนี้พี่โอ่งสลักจิตเนี่ยแกจะรู้สึกยังไงบ้างมีคนตำหนิแกเยอะเมื่อคืนเพราะว่าน้องต้นข้าวขอร้องห้าเพลงแต่แกก็พูดบนเวทีว่าแกขอตัดเหลือสามเพลงเพราะว่าแกอ้างว่าข้างหลังมีนักร้องเยอะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะดังแล้วจะให้ห้าร้องห้าเพลงที่เอากระแสน้องต้นข้าวมาอะไรเงี้ยมันไม่เกี่ยวหรอกค่ะคนเขาอยากฟังอ่ะคุณก็ต้อง น้องก็ตั้งใจมานะเมื่อวานนะโอ่งสลักจิตอ่ะโดนเลย
ไอ้นี่ ลงยูทูบทุกวันเลย
ทุกวันสิเราถ่ายคนทุกวันขยันลง
ไม่เบื่อมั้งเหรอ
ไม่เบื่อสิเบื่อได้ยังไงล่ะพี่ไม่เบื่อกับชีวิตบ้างหรออันนี้มันบันเทิงมีความรู้ความสาระบันเทิงคนเขารักไง คนเขารักไง นี่เขาพูดเรื่องต้นข้าวอยู่แต่เมื่อวานทำไมนักร้องเยอะจัง นี่ เยอะนะ เมื่อวาน นะ นี่ฮะคนที่ถามอยากเห็นหน้าคนถามไง เห็นไหมเขาถามพวกเราเบื่อไหมเราไม่เบื่อข้าวเนี่ย นางพอเราถามว่าพี่ไม่เบื่อบ้างหรอเขาก็เงียบเลยเขาก็คงนึกว่าเราไปว่าเขาไง เห็นไหมคนไทย ก็อย่างเงี้ยค่ะมันคนหลากหลายไงพูดที่ตัวเองพูดถามได้ไม่เบื่อบ้างเหรอเราก็ย้อนถามเขา นะฮะ ก็เรารักอ่ะอืมใช่ไหมรักพี่พึ่งพุ่มพวงแล้วก็น้องเขาก็เป็นคนที่ ใช่ไหมมีความชัดเจน จำได้ไหมตรงนี้ที่เราออกไปทุ่งนางคอยใช่เราไปดูตรงนี้ก็ได้ ว่าที่เขาบอกว่ามีหมูป่าอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวเราพามาดูเนี่ยในนี้ภายในนี้จะมีถ้ำหุ่นที่หกถ้ำเป็นถ้ำนะแล้วก็จะมีหุ่นที่หกหุ่นที่สิบ อ่าฮะ เจดีย์ถ้ำเขาทำเทียม หลวงปู่ทวดก็มีในนี้นะทุกคนจอหนังยังอยู่ยังมีเวลาอีกสองคืนทุกคนแต่เราก็จะอยู่ที่นี่นะเก็บบรรยากาศอาจจะไม่ได้มีพูดถึงถ่ายน้องต้นข้าวแต่เราก็สามารถเข้ามาดูได้นะมาเม้นทักทายกันได้ทุกคนจ๋าอยากให้ถ่ายอะไรอยากให้ไปเอ่อจังหวัดอะไรถ้ามีเวลาก็จะไปให้ นะแนะนำได้นะครับว่าอยากให้ไปถ่ายที่ไหนอย่างเงี้ยครับทุกคนไม่ใช่ว่าเราไม่มีคลิปน้องต้นข้าวแล้วก็เงียบกันเลยนะเดี๋ยวจะคิดถึงกันอย่างน้อยๆเนี่ยช่องนี้ไม่ทิ้งน้องต้นข้าวแน่นอนทุกคนจ๋ายิ่งมาไกลขนาดนี้แล้วทุกคนติดตามเพิ่มขึ้นวันสองวันเนี่ยเป็นพันนะ พันกว่าพันกว่าคน นะฮะทุกคนอุ้ยสวยจังเลยอะเราชอบมุมแบบนี้ นะนี่นี่นี่โอ้ยนี่ไงที่เป็นเจดีย์จำได้ไหมแล้วก็เออเดินไปก็เป็นทุ่งนางคอยเป็นทุ่งหญ้าต้นผักขมทุกคนจ๋า อันนี้กินที่ซิสเลอร์ไง ใช่ไหมซิสเลอร์อันนี้หญ้าคาไม่ใช่ตะไคร้นึกถึงตอนอยู่เมืองนอกนะ ตอนนั้นเนี่ยจำได้เลยไปเก็บตะไคร้ lemongrass มาใส่ในเอ่อต้มยำหลังบ้านเพื่อนฝรั่งปรากฏว่าเขาตกใจเขานึกว่าเอ้าเขานึกว่าเป็น weed เขานึกว่าเป็นวัชพืชเหมือนเนี่ย เขาบอกว่าเป็น lemongrass หรออยู่ตั้งนานเขาไม่เคยรู้จัก lemongrass เมืองนอกอะฝรั่งอะเขาไม่รู้จักตะคงตะไคร้อะเขาเขาบอกว่าเป็น weed เป็นตะเป็นวัชพืชอุ้ยสวยมุมนี้สวยทุกคนเราชอบมาก วันก่อนเนี่ยฝนตก ชอบจังไปพาไปดู นะฮะ ว่าข้างในสุดแล้วมันจะมีหมูป่าที่ว่าไหม มีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทุกคน จอหนังเดี๋ยวคืนนี้อีกสองคืนทุกคนจ้ะวันสุดท้ายก็คือวันที่สิบหกนะ นะจะเบื่อได้ยังไงทุกคนเราจะไม่ได้รู้สึกเบื่อเลยนะเราถ่ายทุกวันด้วยซ้ำให้คนได้ดูกัน ตัวเองเบื่อกับชีวิตแล้วมาถาม ใช่ไหมเมื่อกี้พี่คนนั้นนะ เออเขาเห็นเราถ่ายทุกวันตื่นเช้ามาก็ถ่ายคลิป ใช่ไหมมันก็มีหยุดช่วงไหนหยุดเราก็อ่าช่วงไหนเห็นเราถ่ายเขาก็จะเห็นก็ก็จะทักค่ะ ดูสิสวยนะไม้ไผ่ โอ้สวยแปลกตา เนี่ยหุ่นที่สิบเข้าทางนี้ หุ่นที่แปดทุกคนจ้ะ ดูข้างบนสิมีเก้าอี้คนเอาเก้าอี้ไปตั้งแดงๆอะทุกคนแต่เมื่อวานพี่โอ่งใส่ชุดแดงขึ้นไปคนก็ถามว่าเสื้อแดงเนี่ยไม่ไม่น่าขึ้นเลยคนก็ตำหนิเยอะเพราะว่าน้องต้นข้าวอ่ะเขามาเขาอยากตั้งใจ นะครับตั้งใจร้อง นะฮะ แต่เราอะฟังแล้วเราเสียความรู้สึกทันทีไงบนเวทีอะดูเหมือนนางจะบ้าๆอำนาจอยู่เหมือนกันไงเพราะนางก็เหมือนกับดูแลเนาะ อ่าแต่ทีนี้มีสิทธิ์ที่จะตัดเพลงใครออกก็ได้ ก็ใช่ไหมเออเขาก็บอกว่าเนี่ยน้องก็ยังไม่ได้ไม่อย่างเงี้ยค่ะ ยังอืมยังมีอีกไกลอนาคตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เอ่ออย่างลำไยก็บอกเมื่อก่อนก็มาร้องสมัครเล่นในหลังเวทีอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะมีวันนี้ดังต่างกันจ้ะ นะลำไยเขาแนวแบบเซ็กซี่จ้ะเธอจ๋าอืมแต่ว่าน้องต้นข้าวนี่ก็เป็นลูกทุ่งแท้ๆที่ไม่จำเป็นต้องขายเรือนร่างไงอันแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันค่ะทุกคนฉะนั้นในเมื่อเราเจอนักร้องน้ำดีเนาะ เราก็ควรจะส่งเสริมเขาแต่ทีนี้การส่งเสริมเนี่ย ก็ทุกคนแหละอยากจะส่งเสริมเพียงแต่ไปตัดเพลงเขาก็จะคนจะรู้สึกว่าทำไมไม่เอ็นดูน้องเขาเหมือนกับที่แฟนคลับเขาเนี่ยเอ็นดูมากอยากฟังเพลงเยอะๆแต่ห้าเพลงก็ไม่ยอมให้เขาแต่ในที่สุดเขาก็ร้องสี่เพลงนะเมื่อคืนน่ะ เออเพราะคนหน้าหน้าเวทีก็ขอร้องขอเพิ่มอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงอะไรคะเขาขอเขาขอเสียงอะไรเพลงอะไรให้คะอยากให้ฟังเขาก็ร้องเพลงไอ้นี่ค่ะเอ่ออะไรนะกระแซะเข้ามาสิ ถอยห่างอีกนิดเหมือนกันไหมเพลงเดียวกันไหม อ๋อคนละเพลงกันเนาะอะไรประมาณเนี้ย บนหน้าเวทีเขาจะขอกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าเอาเพลงกระแซะ อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกถอยห่างอีกนิดอะไรเงี้ย เมื่อคืนรู้สึกจะเขาจะร้องเพลงอะไรอะเออเพลงที่สี่อะแต่พี่โอ่งเนี่ยเขาก็ร้องทั้งเพลงทั้งสามเพลงเลยนะอา เรามัวแต่ดูความสวยแล้วก็พูดไปนะบางทีก็หลงลืม ที่จะพูดนะฮะ เอาเหอะก็เป็นประสบการณ์นี่ฮะทุ่งนางคอยที่เราออกทางเมื่อกี้แต่นี้เรามาทางอีกทางหนึ่งไหนอะหมูป่า นะฮะ สวยไหมสวยอยู่นะ
จังหวะมันเอามาวาง
พี่โทษครับพี่ตรงไหนที่เขาบอกมีหมูป่าตรงไหนอะ
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
เหรอ เออก็บอก
หมูป่าอยู่ตรงไหนป๋ารู้ไหม
มีไหมเห็นไหมเขาบอกเขามีหมาหมูป่า
ยังไม่เห็นเลยเนาะ
เออ เราเพิ่งเห็นนะวันก่อนเมื่อวันซืนน้องต้นข้าวไปร้องเพลงประกวดใช้เพลงเอ่ออะไรนะ รองูเข้าฝันของดวงจันทร์สุวรรณีที่เขามาร้องคืนนั้นๆพอดีใกล้ๆกันนั่นแหละแล้วก็พี่ดวงจันทร์สุวรรณีเขาบอกว่ามีน้องใบข้าวเขาเรียกชื่อผิดไง เออเพราะว่าเพลงของแต่มีเพลงช้า มาเลมาเลหน่อยใช่ไหมที่ต้นข้าวไปเอาไปร้องประกวดในชิงดนเพลงชิงทุนทุกคนแบบอุ๊ย สวยเนาะ รองูเข้าฝันนะ ก็นึกถึงเพลงไวยพจน์ที่ครูลพบุรีรัตน์ ครูลพบุรีรัตน์วิเชียรคำเจริญศิลปินแห่งชาติที่แต่งเพลงนัดพบหน้าอำเภอดาวเรืองดาวโรยนักร้องบ้านนอกเนี่ยล้วนมาจากงานเขียนของศิลปินแห่งชาตินะครับก็มีเพลงหนึ่งที่เกี่ยวกับงูงูก็คือรูงูรูปูแต่งให้อาไวยพจน์เพชรสุพรรณซึ่งเป็นเหมือนพ่ออีกคนหนึ่งของพี่พึ่งพุ่มพวงเนาะ มีหลายเพลงค่ะที่แต่งให้กับครูไวยพจน์ครูลบแต่งเช่นอะไรบ้างอะนึกก่อนไอ้แจ้งมีเมียเคยได้ยินไหม ควายหลังหวะเคยได้ยินไหมแม่ดอกบัวแดงซึ่งเห็นไหมเอ่ยชื่อมาจะไม่คุ้นชื่อเหมือนกับเพลงที่พุ่มพวง ร้องที่แต่งโดยครูลบไงเห็นไหมบางคนเนี่ยแต่งแต่งโดยครูครูเพลงอย่างครูลบเนี่ยหลายเพลงนะแต่ไม่ดังถูกไหม อ่ามีเยอะแยะเลยบางคนน่ะ ก็เรียกว่า พี่พึ่งนี่เป็นนักร้องคู่บุญตัวจริง นะฮะของครูเพลงศิลปินแห่งชาติครูลพบุรีรัตน์ ขนาดอาสายันสัญญาเห็นไหมราชาเพลงลูกทุ่งอ่ะ ใช่ไหม ครูลบแต่งได้ตั้งหลายเพลงก็ไม่ค่อยดังนะกล่อมหอเคยได้ยินไหมสายัน เกียรติห้องเบอร์ห้าดังอยู่เพลงเดียวที่ดังที่สุดพอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนักเห็นไหมมาพักอยู่ลพบุรีนะนี่คือเกียรติห้องเบอร์ห้าที่เป็นเพลงโปรดของสมเด็จพระเทพแล้วก็พระคุณสมเด็จพระเทพเนี่ยก็เคยโทรไปขอกับดีเจสมัยก่อนเป็นวิทยุไงแล้วพระองค์ท่านก็เคยเสด็จไปโรงแรมแห่งนี้จริงๆนะในที่เกิดเหตุจากเนื้อเพลงเนี่ยเป็นเรื่องราวความรักของเอ่อแฟนเก่าของคนคนหนึ่งไปนอนที่ห้องเบอร์สี่ใช่ไหมแล้วก็ตัวเองนอนมาห้องเบอร์ห้าเขาเลิกกันแล้วก็ได้แฟนใหม่กำลังจะแต่งงานก็ไปนอนห้องข้างๆกันมันก็เลยเจ็บเนาะปีนดูอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาแบบพบรักใหม่กันแล้วเนี่ยเออโรงแรมชั้นสองเข้านอนที่ห้องเบอร์สี่นี่ต้นอะไรทุกคนเหมือนกับสะเดาไหม เนี่ย สะเดาเนาะใบยอดต้นอ่อนๆที่ขมๆกินกับปลาดุกอ่า ปลาดุกย่างแล้วก็น้ำจิ้ม เออหวานๆนะฮะนี่ทางเข้าทางด้านหลังของวัดทับกระดานทุกคนจ้ะ ลองนึกสิเพลงไหนบ้างที่ครูลบแต่งให้ สายันแล้วแบบเราอาจจะไม่ดังไม่คุ้น เก้าปีที่รอเคยได้ยินไหม นี่ก็ครูลบแต่งให้สายัน กอดหมอนนอนเพ้อเคยได้ยินไหมไม่เคย ของขวัญวันเกิดนะเห็นไหมที่ครูลบแต่งให้สายันก็ไม่คุ้นเนาะ ใช่ไหมครับแต่ยอดรักนี่ก็มีนะเพลงแบบว่า signature ของเอ่อยอดรักที่ครู ลพบุรีรัตน์ศิลปินแห่งชาติแต่ง อย่างเพลงอะไรอะ เด็กมันยั่วได้รวมตัวเป็นหน่อยสามสิบยังแจ๋วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ว่าไงลูกน่ารักมากเลย อืม เนี่ยทุกคน อมอเตอร์ไซค์ ขวามือก็จะเป็นหุ่นที่สิบสามของพี่พึ่งนะ ซ้ายมือก็เข้าไปเวที แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น เนี่ยมอเตอร์ไซค์ทำหล่นนี่ครูลพบุรีรัตน์ศิลปินแห่งชาติที่แต่งเพลงให้กับพุ่มพวงเยอะแยะมากมายก็แต่งเพลงนี้นะมอเตอร์ไซค์ทำหล่นแต่งให้กับศรเพชรเห็นไหมก็ดังเนาะเออเด็กเออเขาเวรรอเหรอเมื่อกี้ของยอดรักใช่ไหมเพลงอะไรนะ เออที่ครูลบแต่งให้กับศรเพชรเมื่อวานบอกไปแล้วพอไวๆแล้วนึกไม่ได้นึกไม่ออกนี่ต้นยูคาลิปตัสทางเข้าวัดอีกทางเนี่ย ของยอดรักก็จะสองเพลงใช่ไหมที่เด่นๆที่ครูลบแต่งให้เด็กมันยั่วใช่ไหม เด็กมันยั่วเลยรวมตัวไปหน่อยแล้วก็สามสิบยังแจ๋วสองเพลงเนี้ยที่ยอดรักร้องแล้วดังมากนะครูลพบุรีรัตน์แต่งแต่ถ้าเป็นอ๋อศรเพชรศรสุพรรณเนี่ยก็จะมีใจจะขาดใจจะขาดนั่นคือของศรเพชรแล้วก็เข้าเวรรอก็ของศรเพชรที่ครูลบแต่ง มีอีกไหมนอกนั้นมอเตอร์ไซค์ทำหล่นสามเพลงเนาะแต่มันก็มีบางเพลงที่ไม่ดังนะที่แต่งให้สอนเพชรเช่นขายเรือนหอเคยได้ยินไหม เสียใจด้วยอย่างเงี้ยเป็นชื่อเพลงเกาะรั้วร้องไห้เห็นไหมเราไม่เคยได้ยินเหมือนกันแต่ครูลบแต่งให้ฉะนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะแต่งให้ทุกเพลงแล้วจะดังทุกเพลงแต่ของพุ่มพวงพี่พึ่งเนี่ยเยอะมากทุกคนถูกไหมกระแสะกระแสะอือหือหล่อจังหนูไม่รู้หนูไม่เอาถูกไหมฮะเพียบเลยโลกของพึ่ง เต็มเลยสยามเมืองยิ้มเนี่ยเป็นผลงานครูลบที่พุ่มพวงแบบว่าร้องดังกันเป็นหลายสิบเพลงทุกคนจ๋าเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาไล่เรียงกันแต่เมื่อคืนบนเวทีแห่งนี้ค่ะขวามือเนี่ยน้องต้นข้าวมาน้องต้นข้าวน่ารักมากทุกคน น่ารักมากจริงๆนะฮะให้เกียรติพี่พี่โอ่งสลักจิตรู้จักพูดรู้จักขอบคุณบอกกับเอ่อแฟนเพลงว่าเนี่ยคุณแม่ๆอยากจะฟังพี่โอ่งร้องกับหนูอะไรอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมนางให้เกียรติไม่รู้ใครเขาสอนมาแต่ใครจะสอนมาไม่เท่ากับการที่พูดออกมาแล้วธรรมชาติจากจิตใจจริงๆน้องเขาน่ารักโดยเนื้อแท้จริงๆนี่ค่ะเวทีเมื่อคืนโอเคนะเดี๋ยวโพสต์คลิปนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะยาวอีกกว่าจะสำเร็จแต่วันนี้เน็ตก็คงดีขึ้นเพราะเมื่อวานมันอาจจะแย่งสัญญาณเน็ตกันเมื่อวานแน่นไปหมดเลยแล้วเราเดินออกทางนู้นกว่าจะออกได้หลายนาทีแล้วก็ไม่เจอน้องต้นข้าวแล้วกลับไปแล้วว่าจะกลับไปถ่ายหลังเวทีใช่ไหม เมื่อคืนเราก็อยู่ด้านหน้าตรงนี้แหละมารอ ไลฟ์สดโอ้โหเป็นประสบการณ์ไลฟ์สดครั้งแรกที่แบบ ทั้งๆที่ตั้งใจมากแล้วนะรอจุดตรงนี้เลยทุกคน ปรากฏหมุนติ้ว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 เลยจ้ะก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดก็เลยรีบระหว่างที่รอสัญญาณมันจะแบบเมื่อจะผ่านใช่ไหมมันก็หมุนติ้วติ้วไอเราก็เพลงก็จะจบและเพลงแรกถูกไหมฮะก็เลยตัดสินใจถ่ายคลิปเลยทีนี้ไม่ได้ถ่ายจนตั้งแต่ต้นไงเพราะมัวแต่จะรอไลฟ์สดถูกไหมครับแต่เครื่องนี้มีนะฮะเครื่องนี้ยังถ่ายทันแต่ก็ซ้ายยังถ่ายมือซ้ายสองกล้องก็เดี๋ยวไว้โพสต์นะทุกคนเพราะว่าต้องใช้ ไวไฟ โอเคเนาะนี่คือบรรยากาศเช้าๆภายหลังจากที่น้องต้นข้าวมาวัดทับกระดานทุกคนจ้ะทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนั้นถ้าเกิดว่ายังไงน้องต้นข้าวก็รออยู่ที่นี่นะอีกช่องหนึ่งนะครับทุกคนจ้ะโอเคเนาะนี่คือเวลาเช้าๆหกโมงเองทุกคน เสียงนกเสียงกาเริ่มตื่นนอนแล้วก็ เอ่อบรรยากาศวันอาทิตย์เนี่ยคนเขาขายของไวนะเนี่ยเปิดแล้วนะเนี่ยจริงๆเขายังไม่ตื่นนะ โอเคนะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดมามามาเจอกันคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องน้องต้นข้าวกันต่อว่าเอ่อเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นนะฮะเผื่อบางคนไม่รู้ตกข่าวนะฮะ นี่ฮะที่บนเวทีเมื่อคืน